สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ คลิปนี้ดึงดูดคุณนะคะ นี่คือว่าด้วยเรื่องของชะตาด้ายแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยว่าด้ายแดงของคุณถูกผูกพันไว้กับใครนะคะ ชะตาด้ายแดงแห่งรักแท้ของคุณถูกผูกพันไว้กับใคร ตัวตนของเขาเป็นอย่างไร เมื่อไหร่จะได้เจอรวมถึงอนาคต ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณกดยอมรับด้วยพลังงานบวก แล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะสำหรับคิวอ่านการ์ดส่วนตัวอาจารย์ซันเปิดรับแล้วนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ให้ติดต่อไปที่แอดมินนะคะ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปหรือบนคลิปนะคะ ติดต่อเพื่อสอบถามค่าครู แล้วก็จองคิวได้ตามอัธยาศัย ท่านใดที่รับคิวไปแล้วอย่าเพิ่งขอความกรุณาอย่าเพิ่งเปลี่ยนชื่อกับรูปโปรไฟล์ที่ ไลน์แอดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตามหาไม่เจอก่อนที่เราจะคุยกัน โทรคุยสดๆนะคะ คุยกันแบบนี้สอบถามได้ทุกเรื่องก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ปิดรับเดี๋ยวอาจารย์ซันจะแจ้งให้ทราบขออภัยค่ะ หินมงคลสวยๆ ลิงก์ Instagram นะคะ คลิกเข้าไปเลย เดี๋ยวอาจารย์ซันกำลังจะปรับปรุงใหม่ด้วยนะคะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คชะตาด้ายแดงกันหน่อยว่าด้ายแดงของคุณถูกผูกพันชะตารักแท้ไว้กับใครนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยค่ะ โอ้ ถูกผูกพันไว้กับคู่แท้ของคุณนะคะ และดูเหมือนว่าจะเป็น Twin Flame ใน part New Energy เป็น Twin Flame เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ คนที่มีชะตาผูกพันกัน ดังนั้นคุณไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมบางทีคุณเจอคนที่ใช่ช้า เพราะว่าไม่ได้มีชะตาผูกพันกันนั่นเอง แล้วก็ไม่ได้เป็นเนื้อคู่แต่ชาติปางก่อน ซึ่งเขาอธิษฐานขอพรให้ได้ตามมาเจอคุณนะคะ ไพ่ดีมากๆเลยนะ นั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันนะคะ ชะตาของคุณถูกผูกพันไว้กับคู่แท้ รักแท้ในอดีตชาตินะคะ ที่อธิษฐานขอพรให้ได้มาเจอกัน จะต้องประสบความสำเร็จนะคะ ต้องได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในชาตินี้ เกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกล เกี่ยวเนื่องกับคนที่คุณจะต้องสื่อทางโซเชียลนะคะ หรือเกี่ยวเนื่องกับคนในครอบครัวคนใกล้ตัวที่จะนำพารักแท้ครั้งนี้มาให้ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันต่อเลยนะคะ โอ้พลังงานดีมากๆเลยนะ ตัวตนของเขาก็เป็น9เหรียญด้วยนะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าสำหรับการรอคอยนะคะ ใน part นี้ถ้าใครแบบ รอคอยมานานอ่ะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับความรักครั้งนี้ ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบค่ะ โห ยังไงก็ต้องได้แต่งงานป่ะ <laughs> ถามว่าได้แต่งไหมได้แต่งนะจ๊ะ ไหนดูซิ พลังงานด้านหลังสำรับก็คือเร็วๆนี้แล้วล่ะ ที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันหรือบางทีอาจจะเจอกันคุยกันอยู่แล้วก็ได้แต่อย่าเพิ่งทึกทักนะ ยิ่งถ้าเป็น long distance relationship เนี่ย ให้เขาเดินทางมาหาคุณก่อน อย่าเพิ่งทึกทักนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวตนของเขาเป็น4ไม้เท้าและ9เหรียญ คนคนนี้มาพร้อมความสุขสบายในชีวิตก็ต้องขอใช้คำนี้อีกครั้งหนึ่งต่อให้คุณจะบอกว่าเคยได้ยินมาแล้วในบางคลิป เพราะว่า9เหรียญมันคือไพ่ของความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ คนคนนี้เนี่ยมองดูแล้วอาจจะมาจากแถบดูไบก็ได้นะคะ เป็นสายเปย์แถบอาหรับเอมิเรตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนรักครอบครัวนะคะ ชอบดูแลผู้หญิงมากๆนะคะ จากฝั่งตุรกีหรืออิตาลีก็ได้เป็นคนที่ซีเรียสในความรักความสัมพันธ์มากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวยุโรปมาจากประเทศที่ ต้องการเขาเรียกว่าอะไรมาจากประเทศที่แต่งงานแล้วจะซื่อสัตย์มากๆนะคะ แล้วก็สายเปย์ทุ่มเทมากๆ มีอะไรบ้างอาโจทย์กันไว้เผื่อจะไปปักหมุดนะคะ อันดับ1เขาว่ากันว่าลอนดอน อันดับที่2เขาว่ากันว่าสหรัฐอเมริการัฐนะคะลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียนะคะ อันดับที่3เขาว่ากันว่ามาจากเดนมาร์กจ้ะนะคะ อันดับที่4นะคะเขาว่ากันว่ามาจากออสเตรเลียนะคะ อันดับที่5ออสเตรียนะมีออสเตรเลียกับออสเตรียนะไปปักหมุดชอบตรงไหนไปปักหมุดที่นั่น แต่ทำไมไม่มีดูไบในอันดับเปนี้เลย เพราะว่า อันนี้สำหรับคนที่ชอบสายยุโรปนะคะ แต่ถ้าสายตะวันออกกลางก็จะเป็นนี่แหละค่ะดูไบนะคะ หรือว่าตุรกีหรือว่าอิตาลีก็ได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชายคุณก็จะได้คุณผู้หญิงที่อยู่ไกลกัน เป็นคนไทยที่อยู่ไกลกัน แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีฐานะอาจจะเหนือกว่าคุณ แต่ว่าเป็นคนที่ถ่อมตนมากๆ เวลาคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกอบอุ่น มีความสุข ไม่ได้รู้สึกถูกด้อยค่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อบอุ่นละมุนละไมเข้ากันได้กับตัวคุณเข้ากันได้กับครอบครัวของคุณแล้วเวลาที่คุณเจอกันนะคะทั้งคุณและเขาครอบครัวของคุณและเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกคุ้นเคยครอบครัวเขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับคุณเหมือนเคยเจอกันมาก่อนครอบครัวคุณก็รู้สึกคุ้นเคยกับเขาเหมือนว่าเคยเจอเขามาก่อนดังนี้เป็นต้นก็ขอให้ถือว่าเป็นทรายที่ดีอันดับหนึ่งทรายที่ดีอันดับสองทรายคือสัญญาณเตือนนะคะ ถ้าคุณเจอเขาในเว็บเดทสามารถ call วิดีโอได้เลยเห็นตัวตนจริงๆได้เลยไม่ได้ขอให้ร่วมลงทุนนะคะไม่ได้แกล้งอ้างว่ามาถึงแล้วแต่ว่าติดตม.ขอเงิน นะคะแล้วก็เดินทางมาเจอคุณรวดเร็วมาก ระยะเวลาการเจอกันนะคะอยู่ที่หมายเลข4นับจากนี้อีก4วัน4สัปดาห์หรือ4เดือนขึ้นไปบวกหรือลบคุณจะได้เจอเขาคนนี้อยู่ในเว็บเดทนานแล้วเดี๋ยวจะได้เจอนะคะ แล้วก็ถ้าได้เจอกันแล้วค่ะอาจจะสานสัมพันธ์อยู่กันในช่วงประมาณ4ปีนะคะจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวรวมถึงได้ไปสร้างถิ่นฐานที่แดนไกลภายใน4ปีนะอาจจะเป็นปีแรกแต่งปี2ไปไปมามา2ประเทศปี3เริ่มลงหลักปักฐานได้วีซ่าปีที่4อยู่ต่างประเทศถาวรนะคะอาจจะเป็นลักษณะนี้ไล่เรียงกันไป9เหรียญคนคนนี้พลังงานเป็นคนโสดและอายุอาจจะห่างจากคุณไม่เยอะอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่ที่ 2-5 ปีเท่านั้นเอง เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการตั้งแต่อายุยังไม่เท่าไหร่เลยนะคะอาจจะเป็น CEO เป็น Professor ระดับสูงได้มีฐานะการงานการเงินมั่นคงดีแล้วที่จะดูแล take care คุณผู้หญิงส่วนคุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณจะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากเป็นเจ้าของธุรกิจวางแผนชีวิตได้เป็นระบบระเบียบก็เท่ากับว่าคุณได้ศรีภรรยาที่ดีมากๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะคะไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะแบบเป็นฝ่ายที่ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวคนนี้คุณโชคดีมากๆนะคะและเพราะว่าเป็นคู่แท้ที่มีชะตาผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วค่ะอุปนิสัยใจคอลักษณะการพูดการกินการเดินบุคลิกลักษณะหน้าตามันจะตรงสเปคคุณแล้วคุณกับเขาอ่ะจะจำกันได้ตั้งแต่แรกที่เห็น หรือจะตรงสเปคตามแรงอธิษฐานที่คุณอ่ะขอเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า manifest เอาไว้หรือว่าเขียนใน list ไว้เยอะแยะมากมายอ่ะ checklist ดูได้เลยว่ามันได้เกินกว่าที่คุณเขียนใน list ซะอีกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าพลังงานของเขาอะค่ะ มันลิงก์ถึงคุณ มันสื่อถึงคุณนะคะ ถึงได้มีตัวตนเขาอะปรากฏขึ้นมาในหัวของคุณ ในจินตนาการของคุณก่อน จากนั้นคุณก็สามารถร่างหรือไล่เลียงเกี่ยวกับตัวเขาออกมาได้ แล้วในท้ายที่สุดพลังงานมันสื่อถึงการแรงปรารถนามันต้องกันนะคะ คุณและเขาก็จะไปอยู่ในที่ที่เดียวกันที่จะสามารถให้เจอกันได้ เช่นถ้าคุณไปเข้าเว็บเดท มันก็จะมีบางอย่างดลใจให้เขาอยากจะเข้ามาในเว็บนั้นเพื่อที่จะได้เจอคุณ หรือว่าเช่นแรงบันดาลใจจากคนรอบข้าง คนในครอบครัวนะคะ หรือแรงบันดาลใจลึกๆจากตัวคนเองว่าทำไมแปลกจังรู้สึกอยากไปที่นี่ที่นี่ที่นี่นะคะ ก็ลองไปดูเพื่อที่จะได้เปิดโอกาสให้ได้เจอเขา ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามไม่เจอไม่เป็นไรนะคะ อย่าไปเครียด แต่ขอให้เชื่อในลางสังหรณ์ไว้เสมอว่ามันจะต้องนำทางสู่ความสำเร็จในสักวันหนึ่ง ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ในระยะเวลาอันใกล้นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าโหนานแล้วเป็น 5 ปี 7 ปี เพราะตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ได้มีแรงขับเคลื่อนในการที่จะพยายาม take action ที่ได้เจอนะคะ อยู่เฉยๆเรื่อยๆ รอโชคชะตาถามว่าเจอไหมเจอ แต่มันก็จะนานนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เร่งนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาเป็นหลายๆปีนะคะ แต่คนที่ take action ลงมือทำเนี่ย ก่อนที่จะเจอคู่ของเรา เราอาจจะไปออกเดทกับคนที่ไม่ใช่มาก่อน เราอาจจะเรียนรู้ตรงนั้นนะคะ คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณเรียนรู้ว่า อ๋อ อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่ จนไล่เลียงเก็บเล็กผสมน้อยได้ว่า สุดท้ายแล้วคู่แท้ของเราคือจะต้องแบบนี้ แล้วในท้ายที่สุด finally ก็ได้เจอกันในลักษณะแบบนี้นะคะ ในแบบที่คุณต้องการนะคะ พอได้เจอกันแล้วถามว่ามีตรงไหนติดขัดไหม ไม่มีเลยอ่ะ 3 เหรียญคือ power of couple พลังแห่งคู่แท้ จะสามารถขับเคลื่อนให้ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นไปในทิศทางที่ดี มีความสุขสมหวัง อย่างที่บอกว่าหลังจากที่รอมานาน คนคนนี้ก็คือเป็นฟ้าหลังฝนของคุณจริงๆนะคะ เป็นคำตอบที่คุณเฝ้ารอแล้วก็ได้รับนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจริงๆแล้วก็จากโชคชะตาของคุณนะคะ พอได้เจอกันแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ อะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาทดแทนสิ่งเดิมนะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆ การได้เดินทางไกลใหม่ๆ การได้เรียนรู้การใช้ชีวิตใหม่ๆ หรือแม้แต่บางทีหลายๆท่านการแต่งงานที่คุณอาจจะต้องแต่งแบบสองศาสนาก็อาจจะเกิดขึ้น เช่นเขาก็จะต้องมาแต่งทางพุทธ คุณก็จะต้องไปแต่งทางคริสต์แบบนี้นะคะ เป็นการผสมผสานกันได้แบบลงตัวนะคะ อนาคตในภายภาคหน้านะคะถ้าอยากจะมีบุตรเขาก็สามารถที่จะ support ดูแลคุณได้ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนคนนี้จะดูแลคุณและครอบครัวและบุตรหลานของคุณด้วยนะคะแต่ว่าพลังงานของเขาคนนี้เป็นพลังงานคนโสดที่ไม่เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนนะคะ แม้ว่าจะเคยหย่าร้างซึ่งพลังงานก็ไม่มีเรื่องหย่าร้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเคยหย่าร้างมาแล้วคนคนนี้ พลังงานคือไม่มีบุตรไม่มีพันธะผูกพันนะคะทางสายเลือดนะคะ และเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เขาจะผูกพันแล้วก็มีสายเลือดร่วมกันเนี่ยจะต้องเป็นคนคนเดียวเท่านั้นนะคะหรือถ้าเกิดอายุเยอะๆกันแล้วทั้งคู่นะคะคุณมีบุตรอยู่แล้วบุตรของคุณน่ะก็จะเปรียบเสมือนเป็นบุตรของเขานะคะเป็นความอบอุ่นในชีวิตซึ่ง ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีทางหรอกที่จะเกิดขึ้นอะไรที่มันดีมากๆขนาดนี้ แต่ถ้าคุณมีความเชื่อ สัญญาว่ามันจะเกิดขึ้น นะคะไพ่ทารอตหรือยิปซีเนี่ย พลังงานเขาแม่นยำมากอยู่ที่ 99.99 แต่ มันจะชอบคลาดเคลื่อนเรื่องเวลา ดังนั้นให้ทำใจรู้สึกว่าเราได้รับสิ่งนั้นไปแล้วแล้วเวลามันจะเร็วขึ้นก็คืออยู่ในขั้นตอนของการปล่อยวางหลังจากที่เราทำทุกอย่างครบหมดแล้วก็คือโอเคฉันทำหน้าที่ของฉันเต็มที่แล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้นเจอกันที่รักพูดคำนี้ได้เมื่อไหร่บ่อยๆครั้งคุณได้เจอแน่ๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบ เจอที่ไหนก็ยกมือไหว้โอ้ยเจอสักทีโอ้ยเมื่อไหร่จะได้เจอขอเถอะนะขอเถอะนะอันนี้จะยากแล้วเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะงงว่าเอาขอทุกวันเลยสรุปแล้วคือยังไม่ได้มันก็จะยืดเวลาออกไปขอครั้งเดียวแล้วมีความเชื่อไปเลยว่าได้รับและลงมือทำอย่างเต็มที่ที่สุด นะคะไม่ว่าจะ take action ออกไปไหน ตามแรงดลใจ หรือเข้าไปในเว็บเดทก็ขอจงมีความเชื่อมั่นเรื่องสแกมเมอร์เรื่องคนหลอกลวงมีอยู่แล้วค่ะต่อให้คนสูงชั้นวรรณะก็จะต้องเจอ แต่เราอะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและจะต้องรู้เป้าหมายว่าคนของเราเป็นอย่างไรเราจะหลุดพ้นจากคนพวกนี้ได้โดยง่ายบล็อกเร็วแล้ว move on ได้ไวนะคะฝากไว้แค่นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะมันจะค่อนข้างจะรวดเร็วหลังจากที่คุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะหรืออาจจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ในเร็วๆวันนี้ก็เป็นไปได้ขอให้คุณโชคดีนะคะ ลักษณะรูปร่างหน้าตาก็คือตรงสเปคอย่างที่บอกเอาไว้การงานบอกไปแล้วอนาคตบอกไปแล้วระยะเวลาบอกไปแล้ว ที่เหลือลงมือทำแล้วปล่อยวางนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe กันหน่อยสำหรับคลิปดีๆและสุดแสนโรแมนติกคลิปนี้นะคะข้อความที่1ค่ะ ติดหรือเปล่านะข้อความที่1 ข้อความที่2นะคะ ขออีก1ใบค่ะ และข้อความที่3ดูซิว่า Universe หรือ Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ Balance นะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ความรักที่คุณจะได้จะเป็นความรักแบบที่เท่าเทียมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคู่แท้ที่ผูกพันชะตากันมา แล้วเมื่อเจอกันแล้วอะค่ะ คุณทั้งคู่อาจจะมีการจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรใดๆกันก็ตาม ก็ขอให้เป็นทีมเวิร์กที่ดีนะคะ โอเค ข้อความต่อไปนะคะ มองให้ลึกหรือว่าเอาจริงๆแล้วเอาง่ายๆ ใช้ภาษาง่าย ถามใจตัวเองให้ดีว่าคู่แท้ของเราเราอยากได้แบบไหน ลงมือเขียน list ขึ้นมาหรือลงมือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นในเร็วๆวันนี้นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างลื่นไหลเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะไม่ว่าอะไรอย่างไรก็ตาม ด้ายแดงแห่งรักแท้ มันผูกพันกันไว้แล้ว เมื่อถึงเวลาชะตาจะเกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวนะคะ หรือจะดึงคุณทั้งคู่เข้ามาให้ได้พบเจอตามไทม์ไลน์ที่พลังงานของทารอตบอกเอาไว้ รักและเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ